เคี้ยวไปหลายชิ้นเลยครับ ไม่รู้มันขึ้นราขนาดนี้ นี่ครับ ดูวันหมดอายุมีไหมเนี่ย
แม่ครับตอมจบกฎหมายแต่ตอมไม่ทำงาน
เดือน วันที่หกเดือนสิบสอง สองศูนย์สองศูนย์ โอ้ดูนะครับ
ตอนนี้คนร้ายที่ทำร้าย
เราเคี้ยวไปหลายอันโดยที่ไม่ได้ดูนะครับ
คุณโรตีตายจะเป็นเพื่อนกับน้องเมียผม
อือหือตายตายตายแย่แล้ว
หรือว่าขัดผลประโยชน์กัน ถ้ามึงไม่ตั้งใจจะฆ่าคุณตาแล้วมึงพกปืนมาทำไม แค่พกปืนไปเนี่ย ทำลายกฎหมาย คนที่ต้องการจะปิดปากรถตัวจริงก็ควรจะเป็นท่านวุฒิกร
ทำตามแผนเดิม
อันนี้ เรื่องจริงนะครับเนี่ย อืม
อยากก่อน